ผลาญ บทที่ยี่สิบเอ็ด ฮูหยินชราได้ยินคำกล่าวของเจียงซู่ซู่ก็ดุเสียงเบา เป็นสาวเป็นแซ่ ใครจะไม่ชอบแต่งเนื้อแต่งตัว เจ้าก็ดีแต่มัธยัสถ์อดออม แต่งกายแต่ละวันก็แสนจะเรียบง่าย ทำราวกับเด็กไม่รู้จักโต ไม่ว่าจะเอ่ยออกไปเช่นนั้น แต่สายตาของฮูหยินชราก็ให้พึงพอใจเป็นที่สุด เห็นได้ชัด นางเองก็เชื่อว่าเจียงซู่ซู่ช่างเหมาะสมกับเสื้อผ้าสีขาวสะอาดเรียบง่าย แลดูงามตา และสะท้อนความเป็นเทพธิดาน้อยๆเช่นนี้นัก เจียงซู่ซู่ขมวดคิ้วมุ่น ข้าไม่ชอบชุดพวกนั้น ได้ยินว่าพี่สาวเลือกผ้าสีแดงมาตัดเย็บ จริงหรือเจ้าคะ เจียงหรวนพยักหน้า ใช่ ตอนนี้เพิ่งผ่านพ้นปีใหม่ ข้าคิดจะแต่งกายให้เข้ากับบรรยากาศงานเฉลิมฉลองสักหน่อย เมื่อเวลาที่รอคอยมาถึง เจียงลี่กับเจียงตานก็เดินตามกันเข้ามาในเรือน ทั้งสองคารวะฮูหยินชรา แล้วไปยืนหลบอยู่ด้านข้าง เจียงลี่เมื่ออยู่ต่อหน้าผู้เป็นย่า ก็ยังถือว่ามีมารยาท ทว่าเจียงตานกลับมีท่าทางประหม่า จับชายเสื้อของตัวเองไม่หยุดอย่างลืมตัว ผ่านไปครู่หนึ่ง ชายเสื้อที่อยู่ข้างกายฮูหยินชรา ก็ถือหีบใบหนึ่งเข้ามากล่าวว่า ฮูหยินหลิวแห่งร้านหรูอี้บอกว่า ตอนนี้รีบตัดออกมาได้เพียงสี่ชุด อีกสักพักจะรีบตัดเย็บชุดฤดูวสันต์ตามออกมา ถึงตอนนั้นจึงค่อยให้คุณหนูใหญ่เลือกผ้าพับใหม่เจ้าค่ะ ในบรรดาคุณหนูตระกูลเจียง เจียงหรวนมีเสื้อผ้าอาภรณ์น้อยที่สุด ของเดิมล้วนเป็นชุดเก่าที่นำมาจากหมู่บ้านธุรกันดาร ฮูหยินชราย่อมไม่ยอมให้นางสวมใส่เสื้อผ้าเช่นนั้นออกนอกจวนเป็นแน่ จึงสั่งให้บ่าวไพร่ออกไปร้านผ้าเพื่อหาซื้อชุดสำเร็จรูปมาบางส่วนเสียก่อน รอให้อากาศดีขึ้นกว่านี้สักหน่อย เสื้อผ้าของทั้งสี่ฤดูจะต้องตัดเย็บให้นางใหม่ทั้งหมด เจียงลี่จับจ้องมายังเจียงหรวนอย่างเคียดแค้น ความไม่พอใจสะท้อนออกมาทางใบหน้าอย่างชัดเจน แต่เพราะท่านย่ายังอยู่ที่นี่ สุดท้ายจึงไม่ได้กล่าวสิ่งใด ไฉเซี่ยเปิดหีบใบเล็กนั้น คุณหนูทั้งหลายเชิญเจ้าค่ะ เจียงซู่ซู่หยิบข้าวของด้านในออกมาเป็นคนแรก เป็นผ้าคลุมผืนใหญ่ ลายผีผา ทำจากหนังจิ้งจอกหิมะสีขาว ใต้เอวลงไปก็เป็นสีขาว ปักลวดลายดอกไม้ดูงดงาม ที่หมวกบังลม มีพู่ห้อยระย้าลงมา รูปแบบเสื้อผ้าช่างพิเศษไม่เหมือนใคร ไม่ฉูดฉาดบาดตา แต่สะท้อนความงดงามสูงส่งอย่างผู้ดี เจียงลี่มองดูเสื้อผ้าของเจียงซู่ซู่ แววตาก็ไม่ฉายความประหลาดใจอันใดให้เห็น ส่วนเสื้อผ้าของนางเป็นชุดสีม่วงอ่อน ขิบลายสีเงินรัดรูป กระโปรงทรงดอกบัวสีเขียวงดงาม ประดับด้วยกระดุมสีทอง ช่างดูโดดเด่นเช่นกัน ของเจียงตานเป็นชุดเข้ารูปสีเหลือง คล้ายใบชา เป็นผ้าไหมสีเหลืองขีบเขียว ดูเป็นธรรมชาติ ทว่าเลือกใช้สีได้สว่างและงดงาม ช่างเหมาะสมกับนิสัย และท่าทางที่ทำให้คนรักใคร่เอ็นดูของเจียงตานยิ่งนัก เสื้อผ้าของเจียงลี่และเจียงตานเองก็ตัดเย็บได้ยอดเยี่ยมเป็นที่สุด แต่หากเปรียบเทียบกับชุดของเจียงซู่ซู่แล้ว ยังถือว่าห่างชั้นหลายเท่านัก ชุดของเจียงรวนถูกทับอยู่ชั้นล่างสุด ไฉเซี่ยช่วยนางหยิบออกมา แล้วสะบัดเบาๆ เป็นชุดสีแดงมงคล ปักประดับด้วยผีเสื้อทองคำ เรียงร้อยดอมดมไปตามกีบบุปผา รับกับกระโปรงผ้าทิ้งตัวยาวกรอมเท้า ปักตกแต่งด้วยหยก ร้อยเป็นพวงคล้ายพุ่มดอกไม้ ดูงดงามเข้ากัน รองเท้าปักลวดลายเมฆเหิน เดินเส้นด้วยด้ายสีทอง ทำจากหนังแกะ เจียงซู่ซู่ตะลึงลานขึ้นมาทันที สีสันฉูดฉาดขนาดนี้เชียวหรือ เหล่าคุณหนูทั้งหลาย แม้ว่าจะชื่นชอบเสื้อผ้าที่สีสันสดใสก็จริง ทว่าก็ได้แต่เลือกใช้ผ้าที่มีสีสันอ่อนจางลงมาบ้าง สีแดงเพลิงบาดตาเช่นนี้ พวกนางไม่มีใครกล้าสวมใส่เป็นแน่ ประการแรก อาภรณ์สีแดงเพลิงนี้เหมาะกับสตรีผู้มีนิสัยเร่าร้อนดั่งไฟ หากว่าเป็นสตรีที่อ่อนโยนอบอุ่น ใส่สีแดงจะดูร้อนแรงจนเกินงาม สีที่ฉูดฉาดอาจทำให้ผู้อื่นมองบุคลิกของผู้สวมใส่ผิดไปจากเดิม ประการที่สอง ในจวนแห่งนี้ เจียงซู่ซู่ชอบสีขาว หากใส่สีแดงแล้วยืนอยู่ข้างกัน ก็จะต้องโดดเด่นและถูกเปรียบเทียบ เจียงลี่และเจียงตาน หน้าตางดงามไม่เท่าเจียงซู่ซู่ หากว่าเลือกสีแดงแล้วยืนอยู่ข้างนาง ก็จะทำให้ดูน่าเกลียด เป็นตัวตลกให้ได้ขายหน้าเสียมากกว่า ทว่าเจียงรวนกลับเลือกเนื้อผ้าสีแดงชาดดั่งเพลิงกาฬตัวนี้ เจียงซู่ซู่ตะลึงงันอยู่พักใหญ่ เมื่อได้สติจึงเอ่ยขึ้นว่า พี่ใหญ่ใส่ชุดสีแดงแล้ว ต้องงดงามกว่าข้าเป็นแน่ นับเป็นเรื่องที่น่ายินดีนัก แม้นางจะรู้ว่าเจียงหรวนเลือกผ้าสีแดงมาใช้ แต่ก็ไม่คิดว่าร้านหรูอี้จะตัดเย็บออกมาได้งดงามไร้ที่ติเช่นนี้ ช่างเถิด สตรีอายุน้อยอย่างพี่ใหญ่ อย่างไรเสียก็ยากที่จะสะกดความงดงามของเสื้อผ้า สีสันฉูดฉาดลงได้ เจียงหรวนหน้าตางดงามคมชัด หากว่าสวมใส่ชุดนี้ ความงามของนางก็จะถูกเสื้อผ้าข่มลงไปเสียสิ้น กลายเป็นว่าเสื้อผ้างามตายิ่งกว่าผู้สวมใส่ก็ช่วยไม่ได้นะ เจียงลี่เองก็คิดเช่นนั้น สายตาที่มองไปยังเจียงหรวน ดูยินดีที่อีกฝ่ายเลือกใส่ชุดสีแดง ปากก็กล่าวว่า ร้านหรูอี้ช่างตัดชุดออกมาได้ลำเอียงนัก ตัดเสื้อผ้าพี่ใหญ่ งดงามดั่งบุปผาแรกแย้ม ทั้งร้อนแรงสดใส จนพวกเราเทียบไม่ติดเอาเสียเลย เสื้อผ้าที่งดงามเกินไปเช่นนี้ ก็คงมีแต่พี่ใหญ่เท่านั้นที่กล้าใส่ ในเมื่อข้าเป็นบุตรสาวคนโตของตระกูลเจียง แต่งกายให้ดูสดใสหน่อยก็น่าจะดี เจียงหรวนอมยิ้มน้อยๆ เสื้อผ้าที่พวกเจ้าเลือกสรรมาก็เหมาะสมนัก คุณหนูในตระกูลเจียงล้วนแล้วแต่มีหน้าตาน่ารักสมวัยกันทั้งนั้น เจียงตานมองดูเจียงหรวนแวบหนึ่ง ก่อนจะกล่าวขึ้นด้วยเสียงเล็กๆ เสื้อผ้าของพี่ใหญ่สวยยิ่งนัก ข้าไม่เคยเห็นคนในตระกูลสวมใส่อาภรณ์เช่นนี้มาก่อน ฮูหยินชราที่นั่งอยู่ หยีตาลงเล็กน้อย เพ่งมองชุดนั้น สลับกับมองเจียงหรวนอยู่นานครู่หนึ่ง เสื้อผ้านี้ไม่เลว แต่เหมือนกับว่าจะขาดไปบางอย่าง ใช่แล้ว ดูเหมือนจะขาดหมวกบังลม ตู้เจียน อีกประเดี๋ยว เจ้าไปเอาหมวกบังลม ลายกระสาแดงของข้าในหีบ ส่งไปที่เรือนด่วนด้วย หมวกบังลมลายกระสาแดง เดิมทีเป็นของที่ฮูหยินชราใช้ในวันแต่งงาน แน่นอนว่าต้องเป็นของล้ำค่าเหลือประมาณ แต่ไหนแต่ไรมา เจียงซู่ซู่นิยมสีขาวเรียบร้อย จึงไม่เคยเอ่ยปากขอกับท่านย่ามาก่อน แต่ก็มิได้หมายความว่านางไม่ชื่นชอบ วันนี้ฮูหยินชรากลับส่งของแต่งงานชิ้นนี้เป็นของขวัญให้กับเจียงหรวน พอได้ยินเช่นนั้น ในใจก็ให้ร้อนรนนัก เจียงลี่มองดูอาภรณ์ทั้งหมดของพี่ใหญ่จนตาลาย รู้สึกริษยาจนอดปากไม่ไหว ท่านย่ารักพี่ใหญ่เหลือเกินนะเจ้าคะ เพิ่งจะกลับมาก็มอบของล้ำค่าเช่นนี้ให้แล้ว ฮูหยินชราถลึงตาตำหนินางทันที น้ำเสียงไม่ชัดเจนว่าต้องการจะอธิบายหรือโกรธเกรี้ยว พวกเจ้าโตมาในตระกูลเจียง จะกินจะสวมใส่อาภรณ์ใด ล้วนมีข้าวของมากมายให้เลือกสรรมิใช่หรือ ตอนนี้หรวนเอ๋อเพิ่งจะกลับมา หลายปีนี้นางต้องทนอยู่ในหมู่บ้าน ไม่รู้ว่าตกระกำลำบากสักเพียงไหน แม้เครื่องประดับติดกายสักชิ้นก็ยังไม่มี ได้ฟังท่านย่ากล่าวเช่นนี้แล้ว เจียงลี่จึงต้องหยุดปากทันควัน ฮูหยินชราโบกมือ แล้วเอ่ยขึ้นว่า ดีเหมือนกัน ในเมื่อต่างก็ได้รับเสื้อผ้ากันหมดแล้ว วันพรุ่งนี้ไปจวนขุนนางเซิน จะต้องแต่งกายให้สวยงามไม่อายใคร บุตรสาวตระกูลเจียงได้รับการยกย่อง เป็นชนชั้นสูง สู้เอ๋อ พี่สาวของเจ้าเพิ่งจะกลับเข้าเมืองหลวง ผู้คนมากมายต่างก็ไม่รู้จักนาง วันพรุ่งนี้เจ้าต้องดูแลหรวนเอ๋อให้ดี พวกเจ้าทุกคนเป็นตัวแทน เป็นหน้าเป็นตาของตระกูลเจียง จะต้องคอยช่วยเหลือเกื้อกูลกัน เจียงสู้สู้พยักหน้ารับ สิ่งที่ท่านย่ากล่าวมา สู้สู้รับทราบเจ้าค่ะ เจียงหรวนส่งยิ้ม พางพยักหน้ารับคำเช่นกัน วุ่นวายเรื่องเสื้อผ้ากันพักใหญ่ ฮูหยินชราก็เหนื่อยเสียแล้ว จึงทำท่าจะนั่งสมาธิต่อไป หลานสาวแต่ละคนจึงพากันหยิบเสื้อผ้าของตนกลับเรือน จนกระทั่งพบค่ำ ไฉเซี่ย สาวใช้ข้างกายของฮูหยินชรา ก็ส่งหมวกบังลมลายกระสาแดงมาให้ที่เรือนของเจียงรวน ทั้งยังมีกำไลและเครื่องประดับมาอีกกล่องหนึ่งด้วย ไฉเซี่ยจากไปแล้ว เหลียนเซี่ยวก็กล่าวว่า วันนี้ฮูหยินอาวุโส ช่างใจดีกับคุณหนูนัก ช่วงชีวิตต่อจากนี้ของคุณหนู คงจะหอมหวานกับเขาเสียที หมวกบังลมลายกระสาแดงใบนี้ ดูสูงส่งล้ำค่า ยังนำมามอบให้คุณหนู เห็นได้ว่าจิตใจของฮูหยินผู้เฒ่า รักและเอ็นดูคุณหนูอยู่มากนะเจ้าคะ ไปจื่อเองก็ดีใจ จนออกนอกหน้า พางขี้หมวกออกดู แล้วก็สังเกตเห็นเนื้อผ้ากับขนหนาๆตรงแผงคอ เจียงหร่วนขยับไส้ตะเกียงเล่นไปมา นางทำทั้งหมด ก็เพราะเป็นห่วงชื่อเสียงของตระกูลเจียงเท่านั้น มิได้โปรดปรานข้ามากมายเป็นพิเศษดอก พวกเจ้าเก็บเครื่องประดับเหล่านี้เอาไว้ให้ดี ภายภาคหน้าของพวกเรา หากว่าลำบากก็ยังพอนำมาเป็นทุนรอนได้ ในเรือนกุ้ยหลาน ป้าจางลุกขึ้น ประคองถ้วยชาบงกชพุทราแดงมาให้ผู้เป็นนาย ฮูหยินชารารับชาไปกลับไม่ดื่ม ได้แต่จ้องมองดูชาในถ้วย เห็นผิวพุทรากำลังลอยขึ้นมาเหนือน้ำ อยู่ๆก็เอ่ยถามคนสนิท แม่จาง เจ้าคิดว่าหรวนเอ๋อเป็นอย่างไร ป้าจางแย้มยิ้ม คุณหนูใหญ่หน้าตางดงาม คำพูดคำจาราวกับเด็กสาวที่ได้รับการอบรมมาอย่างดี น่าเสียดายที่ชีวิตอาภัพนัก มารดาจึงจากไปตั้งแต่ยังเล็ก นางเป็นคนฉลาด ฮูหยินชราขมวดคิ้วมุ่น เพิ่งกลับถึงจวนมาพบหน้าครั้งแรก ข้าก็มองออก หน้าแปลกนัก หรวนเอ๋อคนนี้ร่างกายมีกลิ่นอายของผู้ดีที่ได้รับการอบรมมารยาทจากวังหลวง เดิมทีข้าเห็นนางเป็นเพียงเด็กขาดเขา ไม่กล้าตัดสินใจทำสิ่งใด วันนี้อยู่ๆกิริยาท่าทางการเดินเหิน เปลี่ยนไปราวกับเป็นคนละคน แต่ว่าหลายปีมานี้ นางเองก็อยู่แต่ในหมู่บ้าน เซี่ยเหยียนกลั่นแกล้งนางอย่างไร ทุกคนเองก็ใช่ว่าจะไม่รู้ ดังนั้น นางจะหาโอกาสที่ไหน มาเปลี่ยนแปลงตนเองเล่า อย่าว่าแต่ปรับเปลี่ยนเลย แค่ไม่เสียคนก็นับว่าเป็นบุญแล้ว บ่าวเองก็คิดเห็นเช่นเดียวกันกับนายท่าน ไฉเซี่ยที่ยืนอยู่อีกด้าน เมื่อได้ยินก็พยักหน้ารับคำ คุณหนูใหญ่สมกับที่เป็นหลานของนายท่าน ตอนนั้นนายท่านเองก็เป็นยอดพทูผู้สูงศักดิ์ อันดับต้นๆของเมืองหลวง ใครเห็นต่างก็ชื่นชมว่านายท่านงดงามยิ่งนัก คุณหนูใหญ่ดูไปแล้วเป็นคนที่ประณีตงดงาม บางทีโชคชะตาก็มิอาจเปลี่ยนแปลงสิ่งที่ฝังแน่นอยู่ในสายโลหิตได้ เจ้าช่างปากหวานเสียจริงๆ ฮูหยินชราส่งเสียงดุ ไม่รู้ว่าหรวนเอ๋อให้สิ่งใดกับเจ้ากันแน่ ถึงได้ช่วยนางพูดเช่นนี้ ข้าไม่ได้พูดจายกยอ คุณหนูใหญ่นะเจ้าคะ ข้าประจบนายท่านต่างหาก ไฉเซี่ยตอบ ป้าจางหัวเราะไปพร้อมกัน นายท่านก็อย่าได้กังวลไปเลย คุณหนูใหญ่เข้าใจเรื่องมารยาทนับเป็นเรื่องดี ข้าคิดว่าหากเทียบกับคุณหนูตระกูลใหญ่ในเมืองหลวงคนอื่นๆ คุณหนูของบ้านเรา นับว่าเป็นอันดับต้นอยู่เหมือนกัน ตระกูลเจียงมีสาวงามมารยาทดีอยู่มากมายเช่นนี้ จะยิ่งมีหน้ามีตาเพิ่มขึ้นนะเจ้าคะ ฮูหยินชราพยักหน้า ก็ได้แต่หวังว่าวันพรุ่งนี้พวกนางจะสามารถทำได้ดี วันต่อมาเหลียนเซี่ยวตื่นแต่เช้าตรู่เพื่อปลุกผู้เป็นนาย เจียงหรวนสั่งให้ไปจื่ออยู่ดูแลป้าโจว วันนี้จึงมีเพียงโล่จูกับเหลียนเซี่ยวสองคนร่วมเดินทางไปด้วย หลังจากแปรงผมและแต่งหน้า ทั้งหมดใช้เวลาประมาณหนึ่งก้านธูป ทุกอย่างก็เรียบร้อย รถม้าด้านนอกเรือนตระกูลเจียงถูกตระเตรียมไว้พร้อมแล้ว เจียงหรวน เจียงสู้สู้ และแม่สามเซี่ยเหยียนจะออกเดินทางโดยใช้รถม้าคันเดียวกัน ส่วนเจียงตานกับเจียงลี่จะตามไปอีกคันหนึ่ง เหลียนเชี่ยวกับโล่จูติดตามเจียงหรวนออกมาจนถึงหน้าประตูใหญ่ เมื่อมองออกไปก็เห็นเจียงลี่และเจียงตานที่รออยู่ก่อนแล้ว ทั้งสองยืนอยู่ข้างกายเซี่ยเหยียนกับเจียงสู้สู้กำลังพูดคุยกันอย่างสนุกปาก เซี่ยเหยียนทันทีที่เห็นเจียงหรวนก็ร้องทักขึ้นว่า หรวนเอ๋อ วันนี้แต่งตัวแต่งหน้างามนัก ข้าจำแทบไม่ได้เลยเชียว เจียงลี่กับเจียงสู้สู้เมื่อได้ยินดังนั้นจึงมองตามด้วยความประหลาดใจ แล้วก็ต้องตะลึงลานบนอาภรณ์สีแดงสดของเจียงหรวน มีหมู่ผีเสื้อกำลังเริงร่าเขาคอ ท่ามกลางมวลบุปผาที่เรียงร้อยอยู่บนผืนผ้า แลดูสมจริงยิ่งนัก ชายกระโปรงที่ปักประดับดอกไม้หยก เคลื่อนไหวไปมา ขณะหญิงสาวก้าวเดิน ดูสอดรับกับรองเท้าหนังแกะ ปักลายเมฆเหินขีบทองคู่นั้น เดิมทีทุกคนคิดว่าการแต่งกายเช่นนี้จะทำให้เจียงหรวนไม่อาจข่มความงามของชุดเอาไว้ได้ แต่คาดไม่ถึงเลยว่าเจียงหรวนสามารถสะกดความงามของผีเสื้อที่มีสีแดงได้ แล้วยังทำให้ความงามเลิศล้ำของตนยิ่งฉายชัด ตระการตา เจียงหรวนแย้มยิ้ม น้องสาวทุกคนก็งดงามเช่นกัน แม่สามกล่าวชมข้าเช่นนี้ ข้าไม่อาจรับได้ หลังจากกล่าววาจาตอบโต้กัน อย่างสนิทสนมไปมา พอเป็นพิธีแล้ว ทั้งหมดก็ทยอยกันขึ้นนั่งบนรถม้าของตน เจียงสู้สู้ขึ้นรถม้าแล้ว ก็พิงเข้าไปในอ้อมกอดของเซี่ยเหยียน เดิมทีคิดว่าสามคนแออัดอยู่ในรถม้าคันเดียว เจียงหรวนจะต้องรู้สึกประหม่าเป็นแน่ แต่พอเจียงหรวนขึ้นรถม้า นางกลับหยิบหนังสือบันทึกการเดินทางออกมาอ่านเงียบๆ ตลอดถนนอันราบรื่น ไร้เรื่องราว ใช้เวลาไม่นาน ในที่สุดรถม้าก็หยุดลงตรงหน้าจวนตระกูลเซิน หลังจากที่ทั้งหมดลงจากรถม้า เด็กรับใช้หน้าประตูตระกูลเซินก็ออกมาต้อนรับเป็นอย่างดี เซี่ยเหยียนหยิบเทียบเชิญส่งให้ ไม่นานด้านในประตูก็มีบ่าวรับใช้อาวุโสผู้หนึ่งเดินออกมา ฮูหยินเจียงมาถึงแล้ว ฮูหยินของข้าน้อย คอยท่านอยู่นานแล้วเจ้าค่ะ เซี่ยเหยียนยิ้มรับ จากนั้นก็เดินตามบ่าวผู้นั้น นำบรรดาบุตรสาวทั้งหมด เข้าไปในโถงใหญ่ ฮูหยินเซินจัดเตรียมน้ำชา คอยต้อนรับอยู่จริงๆ เมื่อเห็นเซี่ยเหยียน สีหน้าและแววตาก็เปลี่ยนเป็นสนิทสนมขึ้นมาทันที ท่านพี่ ช่วงนี้ไม่ค่อยว่าง มาเยี่ยมเยียนที่นี่บ้างเลย หากไม่ใช่วันเกิดของข้า เกรงว่าคงชะเง้อคอ รอคอยท่านมาเยี่ยมอีกนานทีเดียว เซี่ยเหยียนแย้มยิ้ม ช่วงที่ผ่านมาหรวนเอ๋อเพิ่งกลับเรือน ข้าเลยยุ่งอยู่กับการดูแลเรื่องต่างๆ เจ้าอย่าได้โกรธข้าเชียวนะ ฮูหยินเซินชะโงกหน้าออกไปมอง ดวงตาคู่นั้นจับจ้องมองเจียงหรวน ก่อนจะฉายแววประหลาดใจออกมา นี่คือคุณหนูใหญ่ หรวนเอ๋อหรอกหรือ ช่างงดงามเสียจริงๆ เจียงหรวนก้าวขึ้นมาด้านหน้า ยอบกายคำนับ เมื่อได้ยินคำกล่าวชื่นชม อย่างเปิดเผยของฮูหยินเซิน หญิงสาวก็ยังคงสงบนิ่ง แล้วกล่าวตอบ ฮูหยินเซินกล่าวชมเกินไปแล้ว ดวงตาของฮูหยินเซิน ดุจกำลังมองประเมินของกำนัลชิ้นหนึ่ง เหลียนเชี่ยวกับโล่จูที่อยู่ด้านข้างไม่พอใจอย่างยิ่ง พวกนางขยับกายไปมา พยายามบดบังคุณหนูของตน จากสายตาตรวจสอบที่มองมาอย่างจาบจ้วงของฮูหยินเซิน สองตาของเจียงลี่ทอประกายริษยาเคียดแค้นออกมาวูบหนึ่ง นางก้าวขึ้นไปด้านหน้าบ้าง แล้วส่งรอยยิ้มหวานให้เจ้าของเรือน คำนับฮูหยิน ฮูหยินเซินเห็นท่าทางเช่นนั้นของเจียงลี่แล้วก็วางเฉย ได้แต่ตอบรับเรียบๆว่าอืม แล้วก็หันไปหาเจียงสู้สู้ สู้สู้หลานรักของน้า ยิ่งนานวันยิ่งดูน่าเอ็นดูเข้าไปทุกที ดูสิ งดงามราวกับเทพธิดา ทำให้น้าคนนี้อิจฉาตาร้อนไปหมด ท่านแม่ ท่านพูดว่าใครอิจฉาใครนะเจ้าคะ ฮูหยินเซินยังกล่าวไม่ทันจบคำ พลันมีสำเนียงเปี่ยมเสน่ห์ดังแทรกมาจากทางด้านนอก หญิงสาวนางหนึ่งเดินเข้ามาในอาภรณ์สีชมพูสวยหวาน เมื่อเห็นเจียงสู้สู้ก็โผเข้าหาอย่างดีใจ พี่สู้สู้ เจียงสู้สู้โปรยยิ้ม แล้วก็ลากแขนนางเข้ามากอดไว้ น้องหมิงจู เซินหมิงจูเป็นบุตรสาวหัวแก้วหัวแหวนของตระกูลขุนนางเซิน สกุลเซินมีบุตรชายด้วยกันสามคน ทว่าบุตรสาวกลับมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น เจียงหร่วนจำได้ว่าเซินหมิงจูเป็นเพื่อนสนิทของเจียงสู้สู้ แต่ไม่รู้ว่าด้วยสาเหตุใด นางถึงตั้งตัวเป็นปฏิปักษ์กับตน หลังจากพบกันครั้งแรกก็กล่าววาจาดูถูกดูแคลน บอกว่าเจียงหร่วนเป็นนางงามท่อนไม้ มีความสามารถเพียงแค่ดีดพิณร่ายรำธรรมดาเท่านั้น คำเล่าลือแง่ลบที่ผ่านเข้ามาในชีวิต บางส่วนก็เป็นผลงานของเซินหมิงจูผู้นี้ที่ช่วยโหมกระพือ ที่ผ่านมาเจียงหร่วนไม่อาจเข้าใจ นางไม่เคยล่วงเกินหรือทำให้เซินหมิงจูโกรธแค้น เหตุไฉนอีกฝ่ายจึงตั้งตนเป็นศัตรูกับนาง ทว่ามาวันนี้พอได้ใคร่ครวญแล้วก็กระจ่างแก่ใจว่าคราก่อนนั้นทุกเส้นทางในชีวิตของนางล้วนเต็มไปด้วยศัตรู เรื่องบางเรื่องนับเป็นเวรกรรมที่ถูกลิขิตเอาไว้ก่อนแล้ว ต่อให้ต้องพบหน้ากันกี่ชาติก็มักจะเขม่นกันโดยไม่รู้สาเหตุทุกครั้งไป ไม่รู้ว่าชาตินี้บทลงเอยของเซินหมิงจูกับนางจะเป็นอย่างไร ดั่งรับรู้ได้ถึงสายตาที่จับจ้องอยู่ เซินหมิงจูจึงหันกลับมามอง เมื่อได้เห็นใบหน้าของเจียงหร่วนก็ตกตะลึง จากนั้นจึงแสดงท่าทีไม่พอใจ นางเป็นใครกัน คนรอบข้างยังไม่ทันจะได้ตอบคำถาม ก็เห็นเจียงหรวนยิ้มบาง ดวงตาและสีหน้าผู้ถูกถามถึง หาได้แสดงความขุ่นเคือง หรือแฝงในซ่อนเร้นใดๆไม่ เจียงหรวนเพียงเอ่ยตอบเรียบๆว่า ข้าคือบุตรสาวคนโตของตระกูลเจียง นามว่าเจียงหรวน เจ้าก็คือเจียงหรวนหรือ หลายวันก่อนหน้า เพราะข่าวเรื่องเหตุการณ์ในศาลของเจียงหรวนดังกระฉ่อนไปทั่ว ตระกูลเจียงจึงกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ของผู้คน ทำให้เจียงซู่ซู่เองก็ต้องหน้านิ่วคิ้วขมวดอยู่พักใหญ่ในสายตาของเซินหมิงจูนั้น แต่เดิมเจียงหรวนเป็นคนบ้านป่าที่ไร้ความสามารถ เป็นสาวน้อยจากหมู่บ้านธุรกันดารผู้อ่อนแอและขี้ริ้วขี้เหร่ ทว่าวันนี้เมื่อได้พบหน้า เจียงหรวนกลับไม่เหมือนที่เคยจินตนาการไว้แม้แต่น้อย ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วย ใครที่สนใจ สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ